กราบสวัสดีด้วยนะครับผมเป็นน้องลูกปนาปูเยอะต่อจงทั้งหลายทุกคนโอเควันนี้ก็อยู่กับจิ๊บกันละกันเด็กเด็กดีแน่แน่นอนมาตะคันโอเคจัดไปวันนี้ก็นานยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้กับเจ็บจิบได้แล้วกันนะมาตะคันโอเคนะมาทุกคนเหมือนเดิมนะวันนี้อยู่กับเกม Queen of Bounty สาวสวยโจรสลัดใจดีใจดีของเรานะราชินีเงินค่าหัวจัดไปเริ่มต้นที่ทุนหนึ่งร้อยบาทแรกของเราไม้ละแปดบาทแรกดูสิว่าจะได้เกี่ยวสแกนไปติดตามรับชมกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยเหมือนเดิมนะเพื่อนทุกคนกดเทอร์โบแล้วก็ไปต่อกันเลยได้เลยเพื่อนทุกคนโอเคมาลุกกันต่อดีกว่าหาหนึ่งบาทจัดไปเย็ดโดอุ้ยมาตั้งเคตั้งปืนกู้ของเรายังไงต่อได้คิวมาอีกอู้สวยงามรับแท้และตะลึงกันแน่นอนนะครับเพื่อนทุกคนโอเคสี่สิบเก้าบาทจัดไปโอ้โหเย็ดเลย สวยงามมาเรื่องเอาเรื่องเอาแชมกันนะเนี่ยมาแล้วก็ต่อดีกว่าโอ้มาเถอะนะกระไรแม่มาอุ้ยนี่ยังพอได้ตัว เอ อยู่อะไรไงสองบาทจัดไปเย็ดเคหรือกันต่อดีกว่าอุ้ยมาปืนคู่ของเราได้ไงต่อโอ้โหยังเกลืออยู่เมื่อทุกคนมาแต่ก็ยังได้อยู่นะห้าสิบหกบาทจัดไปเย็ดเคได้กำไรขนาดนี้กันดีกันนะได้กมาได้รายนะจ้าเพื่อเป็นนาสกสคัลโอเคมาลุกกันต่อดีกว่า มานี่ยังพอได้ตัวคิวอยู่นะมาหนึ่งบาทจัดไปเย็ดเคมาโอ้โหเขาพนันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวตั้งเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมอกเตรียมใจกันเลยทีเดียวไม่ต้องขันโอ้โหอะไรจะดีงามรามแท้และเต็มกันสักขนาดไหนมั้งทุกคน มาแล้วก็ต่อดีกว่าโอ้มาแต่นะกระไรแม่มาโอ้ยังเกลืออยู่โอ้ยังไงต่อดีเจ็ดบาทจัดไปเย็ดเคหกบาทมาอืมหกบาทที่ไหนแล้วหกไม้ดิมันทุกคนโอ้วันนี้กูเมานะเนี่ยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องมันทุกคนโอ้โหเมื่อวานแบบว่าไปกินเหล้ามาทุกคนโอ้โหเนี่ยเช้ามายังกร่อยอยู่เลยคุยไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ทุกคนเออยังไงก็ต้องกราบขอโทษกราบขออภัยเพื่อนเพื่อนพี่น้องไปรับแฟนไปทุกทุกท่านนะครับทุกคนโคตรเมาแล้วนะวันนี้เนี่ย เออเมาสุดๆไปเลยโอ้ยมาจังหวะนี้เมาเธอดีกว่านะทุกคนเมารักเมาแอ๋ เออทำไมมันเกลือจังว่าโบนัสรอบนี้เนี่ยโอ้โหทุกครั้งที่เข้าโบนัสมันจะได้กำไรมากกว่านี้นะเนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ยกูไม่น่าไปกินเหล้ามาเลยโอ้ แหงยังไม่หายมาทุกคน เออไปลูกก็ต่อดีกว่าไอ้เอ้ยพูดไปก็จะอ้วกไปเอออะไรกันวะเนี่ยทำไมทรมานทรอกเธอจะอุ้ย เดี๋ยว โอ้เมื่อวานกูเพิ่งแนะนำเขาสูตรโบนัสวันนี้มึงจะให้กูเข้าอีกแล้วเนี่ยโอ้ เออวันนี้เป็นสูตร scatter ก็ได้วะเย็ดเก๋เย้ยมาบ่อยเกินโอ้ยมา อีกเจ็ดไม้ที่เหลือมันทุกคนจะได้กำไรกับเขาปะเนี่ยโอ้ยมาดีมาแบบนี้ก็ต้องให้ได้กำไรก็เยอะเยอะแยะแล้วแหละอือ เออมาร้อยแปดสิบโอ้โหสามร้อยสักทีเออ ต้องแบบนี้ไม่ได้วะ มาอีกอีกห้าไม้ที่เหลือมันทุกคนมาลุ้นกันสิว่าจุบๆเนี่ยทำกำไรได้กี่บาทแล้วกันทุกคนเออมานะ ไม่น่าจะเป็นที่เรื่องยากอะไรสักเท่าไหร่โอ้โหเกลือมาแรกก็เกลือแล้วโอ้ยมาต่อไปโอ้เกลือเลย โอ้โหยัดขี้ยังพอได้อยู่ แต่ก็จะเกลืออยู่นะโอ้โหหกบาทเองมันทุกคนโอ้ ให้กูแค่นี้ให้ทำแพ้อะไรวันนี้ เฮ้ยยังไงต่อแล้วอุ้ยยังไงต่อแล้วอุ้ยมา มาดิโอ้ยโอเค นะหกร้อยแปดสิบเอ็ดบาทกับอีกหนึ่งไม้ที่เหลือ นะ อือโอ้บ้ากระมังตุ๊ดช่างตุ๊ดช่างกันเลยทีเดียวทุกคน โอเคมาลงกันต่อดีกว่านะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยละละละอุ้ยหมาเก็บที่เก็บทางของเราเร่อเร่อจับกันได้อุ้ยไม่บอกได้ตัวเออยู่แล้วตัวเคเคมาต่อดีอุ้ยมาลงกันต่อเลยเพื่อนทุกคนเจ็ดร้อยยี่สิบหกบาทสวยงามรำแท้จำเฟลกระเจียวทอดกันเลยทีเดียวเมื่อเงินรางวัลรวมจากการเข้ามาในรอบนี้ได้อยู่ที่หกร้อยยี่สิบหกบาทจุดสี่สิบสตางค์นะครับทุกคนโอเคจัดไปมาขออนุญาตทำการปรับไม้ไปที่ยี่สิบบาทแล้วกันทุกคนกับวิธีการลงทุนของจุ๊บจิ๊บนะถ้าใครที่เพื่อนๆไหนที่ชื่นชอบวิธีการปรับไม้ในคลิปวิดีโอนี้จบคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ลองนำไปปรับแล้วไปเล่นดูกันได้นะจ๊ะทุกคนเทคนิคอย่างบางอย่างไม่แนะนำให้ทำตามนะสำหรับ ไอ้สูตรในการเล่นเทอร์โบเนี่ยจุ๊บจิ๊บก็ คิดว่ามันแล้วแต่ดวงคนแล้วกันทุกคนโอเคนะถ้ากลัวหมดกำไรไว้ก็ธรรมดาเถอะแต่จุ๊บจิ๊บ แบบว่าไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าจุ๊บจิ๊บก็เล่นมันละร้อยอ่ะก็เท่าที่รู้ๆกันนะก็เล่นแล้วก็ได้กำไรตลอดอ่ะนะก็ไม่อยากจะขิงเท่าไหร่หรอกอ๋อเย็ดโด พูดมากทำเพลงเออพูดพร่ำทำเพลงยิงนะมันต้องเขา มาแล้วก็ต่อดีกว่านี่เชื่อแปดบาทจัดไปเอ็ดเคมันต้องได้กำไรมากกว่านี้แล้วกันแล้วมันต้องโอ้นี่ยังพอได้ตัวคิวอยู่อุ้ยตัวคิวมาดิอุ้ยมาชิ้นมาไม่ต้องงอชิ้นสุดท้ายแถวสุดท้ายอุ้ยมายังพอได้เก็บที่เก็บทางอยู่สี่ชิ้นจัดไปเอ็ดโดรู้เรื่องกับเบื้องราวกันเลยทีเดียว มาแล้วกันต่อดีกว่าอุ้ยมานี่ยังบอกได้ตัวเคนะ ตัวคิวก็ได้ต่อดูอุ้ยตัวเอป่ะนะโอ้โหเย็ดเคเอสี่ชิ้นด้วยมา แต่ว่ามันทำไมมันคอมโบแบบได้กำไรแบบแปลกๆว่ะเออนะมันทุกคนก็ไปเรื่อยๆกันเอ้ยมาจังหวะนี้สาวสวยของเราโอ้โหอีนางเอ้ย อืม ถ้ามีตัว A มาแทนตัว K นะนะตรงกลางก็ได้ โอ้โหกูว่า หนึ่งพัน มาแน่นอนนะเมื่อกี้เฮ้ยนี่ไงโอ้โหหนึ่งร้อยเย็ดเคมาต่อ โอ้โห อันมันตันแล้วมันทุกคนไปไม่สุดหยุดไม่อยู่ไอ้เยอะชิบหายมานี่เกมที่เกมทางมาดิโอ้ยังพอได้ตัวเคนะเอาเรื่องเอาเรื่องใช้เหมือนกันนะเนี่ยมายี่สิบสี่บาทจัดไปเย็ดเด้อ ดูเรื่องกับเรื่องราวกันเลยทีเดียวแล้วเพื่อนทุกคน มานี่ยังพอได้ตัวเคอยู่นะ ยังไงต่อโอ้ยมา มีตัววายมาช่วยเมื่อกี้ก็พอจะได้กำไรพอจะอุ่นใจกันหน่อยทีเดียวโอ้ยยังไงโอ้ดูจากทรงเราจะมีเหมือน เหมือนมีเหมือนมีเซนส์ว่าจะได้เข้ามานั้นอีกสักรอบอ่ะมันจะขาโอเคปะ เอเอโอ้ย มาเอโอ นี่ยังพอได้อยู่ตัวคิวมาเดีย ยี่สิบสองบาทนะลงกันต่อดีกว่านะเพื่อนทุกคนนะโมตัสสะ เฮ้ยยังไงต่อ ยังเกลืออยู่ห้าบาทไปดีเจ็ดเค โอ้เกลือสุดๆไปเลย มาเออนี่ตัวคิวยังพอได้อยู่นะเอาเรื่องเรื่องใช้เหมือนกันเนี่ยมาลูกก็ต่อลูกก็ต่อดีตัวเคเป็นไงแล้วตัวคิวไปเดคิวมาเดคิวมาแดก็คิวมาแดเย็ดเคโอ้โห อีกนิดเดียวแม่งกูจะได้โบนัสอยู่แล้วโอ้ยสี่ชิ้นสี่ชิ้นลูกพ่อไปดิเย็ดเคหนึ่งพันสักทีโอ้โห เรามานานแสนนานเหมือนกันนะเนี่ย ในที่สุดหนึ่งพันก็มาแล้วนะครับ อ๋อเร่อเร่อใช่เหมือนกันนะเนี่ยมารื่นรางวัลก้อนโตของเราห้าร้อยบาทแล้วมันกันโอเคขออนุญาตทำงานประมาณไปที่สี่สิบบาทนะแล้วก็ลงทุนกันต่อเลยดีกว่ามันกันโอเคจัดไปยัดเคนี้บอกได้ตัวเคนะเอาเรื่องเรื่องใช่เหมือนกันนะเนี่ยแปดบาทมามาดิมาดิก็มาดิเออ หลุดกันต่อดิเย็ดเคมาแปดสิบบาท มา <coughs> ต้องได้กำไรมากกว่านี้หน่อยแล้วกันนะทุกคนโอเคยังไงต่อดิอุ้ยมาตัวเคยังพอได้อยู่แล้วไงต่อ ตัวเคของเราโอ้โหไปเด้คูณสองไปดิลูกพ่อนั่นแหละแบบนั้นแหละจังสั้นละจังซี่กันดิตัวเนาะอุ้ยมาตัวเคยังพอได้อยู่สิบหกบาทจัดไปเย็ดเค มา เออนี่เกมที่เกมทางเป็นไงแล้วโอ้ยมาเรื่องกันต่อดีกว่านะจ๊ะโอมาตนะกะไรแม่มา มาแปดบาทจัดไป ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อดีกว่า ลุ้นกันต่อดิ เอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ยมายังพอได้ตัวเคอยู่ยังไงต่อเก็บที่เก็บทางของเราอุ้ยเพื่อนเพื่อนพี่น้องซื้อสักเอมานี่อุ้ยมา <coughs> แต่ทำไมรู้สึกมันเงียบๆจังวะโบนัสไม่ค่อยเข้าเลยเฮ้ยโอ้โหหกชิ้นนะมันเขาน่ารักที่สุดเลยอ่ะ โอ้ห้าร้อยแปดสิบบาทเนาะมันเขาอะไรกันวะเนี่ยไม่คิดว่าจะได้กำไรขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้ยมาได้ตัวคิวของเรายังพอได้อยู่นะกันอ๋อเรื่องเรื่องจะมากันได้เนี่ยมา ตัวเองของเรามาดิสี่สิบบาทจัดไปเย็ดเคมานี่พอได้อยู่สิบบาทของเรานี่รู้เรื่องกับเบื้องราวกันเลยทีเดียวอุ้ยมานี่ตัวเองของเรานะฮะสามสิบบาทจัดไปนะมันตะขอโอเคมาลงกันต่อดีกว่าโอ้ยตัวเองพอได้อยู่มันตะขอหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมาลงกันต่อดีกว่าโอ้โหยังไงต่อดีโอ้มาต่อนะกะไรแม่มา นี่เป็นไงแล้วไปไปไปเต้นไปตั้งโอ้ยมาคูณสองไปดิ เย็ดเคมายังพอได้อยู่เรื่องไงต่อโอ้โหเกลือสุดๆไปเลย มา ขอร้องเถอะนะขอร้องเถอะนะขอมีโอกาสได้กำไรมากกว่านี้นะครับมันตะกันโอเคมา ตัว เอ ตัว คิว ของเราสุดยอดเลย มาดิสิบบาทจัดไปลุ้นกันต่อดีก็โอ้ยเย็ดเคมาเด้ เออ เอ้ยยังไงต่อโอ้ มาลุ้นกันต่อ เออหกบาทไปรู้เรื่องกับเบื้องราวก็เลยอุ้ยมานี่ตัวเคยังพอได้อยู่แปดบาทเด้มาเนี่ยจังหวะนี้โอ้โหตัวเก็บที่เก็บทาง สามสิบบาทนะมันนะกัน ก็มาดิอื้อสิบบาทสวยงามรามแท้และจะเงินแน่นอนนะจ๊ะมาเอ้ยยังพอได้ตัวเออยู่นะสิบบาทจัดไปไม่รักษาทุกโรคด้วยแล้วกันนะมันตะค่ะโอเคมาเราก็ต่อได้อุ้ยโอ้ยเย็ดเคได้เข้ามานัดโอ้โห เป็นพระกรุณายิ่งอย่างสูงส่งนะทุกคนกูรอมาตั้งนานไอ้เหี้ยแม่งไม่โผล่มาไม่เหมือนสองเกมที่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยโบนัสเข้าโคตรดีมันทุกคนเออคิดดูดวงโคตรดีได้เข้าโบนัสโคตรบ่อยโอ้ย คำกลมคำกรานนะเย็ดเด้อ มาดิอู้ เปิดหัวมาไม้แรกมันก็ให้กำไรกูเลยนะเนี่ยบ้าไปแล้วโอ้ยให้คนอื่นบ้างอืมเดี๋ยวคนอื่นเขาจะอิจฉาจุบจิ๊บเอานะ อืม อย่ามาลำเอียงนะอู้ยแม่งเสียดายตัวคีวะ อืม เออนี่เป็นไงแล้วสาวสวยกูเป็นไงเอ้ยจบเลย อืมถ้าเป็นตัว เอ ก็พอแต่แบบ เนี่ยนะบางที พอได้ลุ้นอยู่นะแต่แบบว่าเออเสียดาย นะบางไม้มันก็แบบเน่าจริงๆนะมันต้องคันโอเคมามาดิเฮ้ยเคไปเคเคอู้เป็นเอละ ไอตัวเคกับตัวเอเดี๋ยวมึงจะมาอยู่ใกล้กันได้ปะกูระเบื่อซะเหลือเกินนะทุกคนโอ้อะไรกันวะเนี่ยโคตรแม่งเลย มาลงกันต่อดีกว่าอีกสี่ไม้ที่เหลือมาแล้วสี่สิบบาทของเราแล้วทุกคนโอ้โหมานี่ยังพอได้โอ้นะเป็นไงวายผิดช่องละ ผิดที่ผิดทางบ่อยเหลือเกินมันเนอะ เอ้ยมาจังใดละบาทเนี่ย โอ้โห ไม่ถึงสามพันนะทุกคนโอ้โหได้ปรับแค่แปดสิบบาทเองโอ้โห อะไรกันวันนี้ มา รับรางวัลแล้วก็ออกไปปราบไม้กันต่อดีกว่านะทุกคนตอนนี้สิบนาทีกว่าแล้วทุกคนโอเคเรามานะน่าจะ ตอนไหนนะไม่รู้นะทุกคนไม่รู้ว่าจะไปจบที่ที่กำไรเท่าไหร่จริงๆก็อยากจะได้กำไรหลักหมื่นหลักแสนอยู่นะแต่ว่าหลักแสนนี่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันทุกคนจุ๊บๆก็คำนวณไม่ค่อยได้ว่าจะได้กำไรเท่าไหร่แต่วันนี้แน่นอนนะ วันนี้เห็น scatter มาบ่อยก็ เออนะเป็นสูตรที่แบบว่าโอ้จำเฟี้ยวกันอยู่เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยมามาโอ้ยยังไงเกลือดิไปจังหวะนี้โอ้โหเด็กแว้นไปไหนแล้วแว้นแว้นโอ้โหมาคุยกันก่อนที่เย็ดเข้ก็ตบกระบาลแม่งเลยสัตว์รำคาญชิบหายเย็ดโค โอ้โหนี่แม่งบิดสายกูอีกเหมือนรู้ว่ากูด่ามันนะมันทุกคนโอเคมาดิโอ้ยลุงก็ต่อร้อยยี่สิบแปดบาท นะมันทุกคนแค่นี้ก็อุ่นใจแล้วยี่สิบสี่บาทจัดมาแน่ลุงก็ต่อดีกว่าโอ้ยนี่พอได้ตัวเคอยู่นะ มาลุงก็ต่อดีกว่าโอ้ยสิบหกบาทจัดไปเย็ดเข้มันต้องได้กำไรมากกว่านี้หน่อยดิวะเฮ้ย โอ้ยรอมันนานมันทุกคนมาแผนที่ปัญหาของเราสี่สิบบาทจัดไปเย็ดแล้วอุ้ยมาก็มาเลยครับมันทุกคน โอเคนี่พอได้ตัวเคอยู่นะมาหกสิบบาทจัดไปเย็ดเคเอาเรื่องรู้เรื่องกับเบื้องราวก็เลยทีเดียวมาสิบสองบาทจัดไปเย็ดเคมาดูกันต่อดีกว่ายังไงต่อดีเย็ดเคมานี่ยังพอได้อยู่มาแผนที่แผนที่ของเราแปดสิบบาทจัดไปเย็ดเคมาอุ้ยเราเอมาดิโอ้ยนี่เดี๋ยวจะถึงสามพันอยู่แล้ว โอ้ยไปไม่ถึงอีกแล้วทุกคนโอ้ยถึงถึงตั้งที่โอ้ยในที่สุดก็ถึงทุกคนโอเควันนี้ต้องการปรับไม้ไปที่ร้อยยี่สิบบาทเลยแล้วกันไม่ไม่ไม่นานสักสักครั้งอืมทำไมวันนี้มันเป็นภาษาไทยวะเนี่ยปกติกูเล่นมันเป็นภาษาอังกฤษนะเนี่ยอืม นะเออเงินรางวัลสามสิบบาทนะมันทุกคนโอ้ยมาดิจังหวะนี้ตัว เอ ของเราโรเรื่องกับเบิ้งเราเลยทีเดียวสามสิบบาทรักษาทุกโรคได้แล้วกันนะเมื่อกี้โอ้ยมาร้อยยี่สิบบาท ดูกันต่อดีกว่านะชะโอ้โหคิดว่าจะได้เข้าโบนัสอีกแล้วเออดวงดีสักหน่อยได้เข้าโบนัสก็จำเฟี้ยวกันอยู่นะโอ้ยนี่ตัวเคเอาเรื่องรู้เรื่องกับเบิ้งเราก็เลยทีเดียวแล้วกันนะมันทุกคนอู้ยี่สิบบาทโอ้โหปืนคู่มันน่าสนใจโอ้ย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  โอ้ยหนึ่งหมื่นแปดพันโอ้โหเย็ดเคสองวันเลยเย็ดเคโอ้โห โอ้ บ้านะ โอ้ย โอ้ โอ้ปืนคู่สีทองแตกทุกคนปืนคู่สีทองแตกทุกคน เย็ดเค โอ้หนึ่งหมื่นแปดพัน เยี่ยหกพันคูณสองเมื่อกี้เย็ดขี้โอ้โห สูตรปืนแตกแล้วกันมันทุกคน โอ้โห มาดิโอ้ยปืนแตกมาปรับไปที่แปดร้อยเลยกันมันทุกคนโอ้โห เอ้ยเอ้ยไม่ใช่แปดร้อยดีกว่า เดี๋ยวนะอ๋อโอเค จุ๊บจิ๊บต้องปรับหกร้อยนี่หว่าเออก็ถูกแล้วก็กูปรับหกร้อยแต่ปกติกูเอ้าไอ้เหี้ยกูต้องปรับแปดร้อยไม่ใช่เหรอวะเพราะว่ากูไปเล่นเกมไอ้นี้นี่ว่าวัวทองนี่เอออ่ะไม่เป็นไรนะปรับหกร้อยก็ได้สนุกดีออกนะมันทุกคนโอเค นะเมื่อกี้นึกไม่ออกจริงๆนะโอ้โหวันนี้โคตรเมาเอาตรงๆบอกเลยตอนแรกจะเลื่อนไปที่แปดร้อยแล้วอยู่ดีไปปรับไปที่หกร้อยแล้วก็เล่นแล้วก็งงอะไรของกูวะโอ้แม่งเอ้ยมามันทุกคน นะไม่ต้องซีเรียสหรอกไปเล่นกันต่อดีกว่าเล่นกันต่อดีกว่านะจ๊ะโอเคเก้าสิบบาทจัดไปนะจังหวะนี้ไปนะดูซิไปจบที่กำไรเท่าไหร่จริงๆอยากจะเข้าวันนั้นสักรอบแล้วกันทุกคนอืมนี่ถ้ากูเล่นไม้ละแปดร้อยนี่กูว่าได้ก็ได้กำไรก็ได้กำไรไปแล้วนะเนี่ยอะไรของกูเนี่ยจุ๊บจิ๊บโอ้มันยังเมาอยู่เลยมันทุกคนแม่งแหงไอ้เหี้ยโอ้โหโคตรเมาอ่ะโอ้โหเมื่อคืนแบบจอกเบียร์กับเฮียโก้ไปมั้งโอ้โหจอกเบียร์จอกเหล้าจิบน้ำท่อมชิวๆมันต้องเขาเย็ดเคเอาเรื่องโรเรื่องก็เบื้องราวกันเลยทีเดียว มานี่ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้แวะเวียนไปหาเฮียโก้เลยนะครับทุกคนอย่างนั้นก็แซวแกผ่านทางนี่แหละนะอุ้ยเขาบอกนะด้วยโอ้โหไม่ใช่ว่าจบวันนั้นรอบนี้กูจะได้ออกไปถอนตังค์เลยหรอวะมาดิเฮียโก้ก็มาดิคืนนี้ต่อปะล่ะเย็ดเคเฮียโก้มามึงกับกูมาดิเฮียโก้เออคืนนี้มึงเจอกูแน่มึงทุกคนอืมดวลกันต่อทุกคนมาดิเดี๋ยวได้กำไรก่อนพักฟื้นก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันแน่นอนเฮ้ยจังหวะนี้บ้าไปแล้วโอ้โหมาหนึ่งพันห้าร้อยคูณเก้าเย็ดเคหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย โอ้ยจบวันนั้นรอบนี้เดี๋ยวเอาไปถอนตังค์จริงเลยแหละเพื่อนๆไม่น่าซื้อซื้อข้าว อืมนะจำไว้นะทุกคนทุนหนึ่งร้อยบาทก็สามารถสร้างกำไรได้หลักหมื่นกันนะแล้ววันนี้จุ๊บจิ๊บเริ่มต้นที่มาแล้วแปดบาทแรก นะทุกคนโอเคมาโอ้โหวายมาผิดที่ผิดตาเอ้ยมันยังพอได้อยู่เอาดิโอ้ยมันยังพอได้อยู่มันยังพอให้กำไรกับจุ๊บจิ๊บอยู่นะ มาดิมันก็ต่อเลยก็อื สี่หมื่นแล้วทุกคนโอเคกับอีกห้าไม้ที่เหลือดูซิว่าจะได้กำไรมากกว่านี้หรือไม่โอ้ยมาเก้าบาทเก้าร้อยเก้าสิบบาทเจ็ดเค มายังไงยังไงอย่าอย่าอย่าเกลือเลยอย่าเกลือเลยอย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลย โอ้โหไม่ให้นะทุกคน ไม้สุดท้ายโอ้วายอยู่แท้ๆ เฮ้ยโอเคนะทุกคนเขาให้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วสองหมื่นสามพันอ่ะ ก็ธรรมดานอนๆเย็ดเค ไม่ไหวละแห้งละขอกลับไปนอนพักก่อนแล้วกันนะทุนหนึ่งร้อยบาทวันนี้สี่หมื่นบาททุกคนมาเล่นแบบสูตรแบบสูตรแบบเมาๆแล้วกันทุกคนโอเคนะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้และสนใจวิธีการลงทุนวิธีการปรับไม้ต่างๆนะจบคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ลองนำไปเล่นดูกันได้ส่วนวิธีการเปิดเทอร์โบหรือไม่เปิดเทอร์โบอันนี้แล้วแต่เลยอยากจะเล่นก็ลองเปิดไปไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเปิดแม่งหรอกไอ้จ้าโอเคยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้กับจุ๊บจิ๊บด้วยละกันทุกคนสำหรับวันนี้สาวสวยจนสลายใจดีขอลาจุ๊บจิ๊บของเราคนเดิมคนเดียวคนนี้ก็ต้องนี้กราบลาเพื่อเป็นหนังสือเสริมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีแล้วไปจุ๊บจิ๊บแล้วเจอกันนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้สูตรปืนแตกเย็ดเค